ตอนเย็นพี่น้อง มาสิพาไปเฮ็ดกับข้าวกินพี่น้องเอ้ยครับ กับข้าวมีหยังแหน่ไปเบิ่งนำกันครับ นี่พี่น้อง กำลังผัดเครื่อง ปลาชุบแป้งผัดด้วยซอส เดี๋ยวจะมีซอสทรงเครื่องนะพี่น้องนะ มีเบิดซุแนวนะพี่น้อง หอมหัวใหญ่ พริก ต้นเซอรี่ ปรุงรสครับ อีกจักหน่อยพี่ซีก็เดี๋ยวปลาลงคลุกเลย นี่ครับ ปลาพี่ซีชุบแป้งทอดเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ลงไปเลยพี่น้อง เต็มถาดอาญะเลยพี่น้องเลย เต็มกระทะไปเลยอ่ะ ปลาชุบแป้งทอด ดูสิพี่น้อง ดูดูครับ ดู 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 ปลาชุบแป้งทอดผัดด้วยซอสคงทรงเครื่องพี่น้อง มาเลยครับพี่ เรียบร้อยแล้วครับเนาะ เทลงไปเลยพี่น้อง ตักมาได้ พูดแล้วครับ <laughs> เต็มถาดอาญาเลยพี่น้องเอ้ย พูดแล้ว เอ้ย เป็นตาอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้วเด้อพี่น้อง ยังมีอีก นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับเด้อ น้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อมเลยพี่น้องเด้อ ใส่ถาดต้มหัวปลา พี่น้องเอ้ย ไปครับ ไปกินกับพี่ซี มาครับ มานี่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ ต้ม ผัด น้ำจิ้ม อุ้ย ข้าวเหนียวน่ารักน่ารักอีกคือเขาแล้วพี่น้องเอ้ย ไป ก่อนที่กินอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจมันในพระยีสีฝรั่งเศสเลยนะครับ ปลาชุบแป้งทอดผัดด้วยซอสทรงเครื่องพี่น้อง จังซี่เลย ตักแจ่วมาจ้ำที่พี่น้องเลย ทอดไก่นะพี่น้อง มาเลยพี่น้องนะแซ่บเหลือ พ่ออีแม่ หมูหมกแตง ดักส้มออกมาครับพี่น้อง ตาที่สุด อลังการ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินกัน ครับ ส้ม หัวปลา แซ่บพี่น้องแซ่บ ต้มยำ รสชาติกลมล่ำเลยพี่น้อง มามั่งต้มหัวปลาพี่น้องเอ้ย เนื้อหลายครับ ปลาชุบแป้งทอดผัดในซอสทรงเครื่อง แซ่บ มั่งหัวปลาซอยผู้ซีนะ ครับคลิปนี้พี่ซีกับฝากไว้สำเร็จเลยครับแล้วเอ็นน้ำหรอกถ้ามักอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งบ๊ายบาย